สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเฮียพีและตอนนี้ผมก็อยู่ที่งานองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่นี่มีอะไรให้กินบ้างนะตามมาเลย
ช่องเฮียพี่จะพาไปกิน พาไปชิมอาหารอร่อย ไม่ว่าร้านจะอยู่ที่ไหน จะพาไปกินของอร่อย ช่องช่องนี้มีเพียงสาระกับอาหารที่แสนอร่อยโปรดอย่าลืมมา
เดี๋ยวเรามาลองชิมแบบไม่เปรี้ยวดูนะครับ
จะพาไปกินของอร่อยหากจะคิดว่าจะเศร้าหากจะ
อืม กรอบนอกนุ่มในเคี้ยวเพลินๆเลยครับ อร่อยเลยอะ
เฮียพี่จะพาไปกิน พาไปชิมอาหารอร่อย อยู่ซอกซอยหรือว่าที่ไหน จะพาไปทุกที่ที่บอกช่องช่องนี้มา subscribe หากถูกใจจะได้มาบอกช่องเฮียพี่จะพาไปกิน พาไปชิมอาหารอร่อย ไม่ว่าร้านจะอยู่ที่ไหน อาหารที่แสนอร่อยโปรดอย่าลืมมา subscribe จะพาไปกินของอร่อยสาลามา sub ไปชิมอาหารอร่อย ไม่ว่าร้านจะอยู่ที่ไหน จะพา
เนี่ยครับไก่เขาฉ่ำๆเลยนะเพื่อนๆ
จะพาไปกินของอร่อย ช่องเฮี พี่จะพาไปกิน พาไปชิมอาหารอร่อย ไม่ว่าร้านจะอยู่ที่ไหน จะพาไปกินของอร่อย ช่องช่องนี้มีเพียงสาระ กับอาหารที่แสนอร่อยโปรดอย่าลืมมา subscribe จะพาไปกินของอร่อย หากเธอเครียดหรือว่าเธอเศร้า หากเธอเหงาก็เข้ามาดู ช่องเฮียพี่จะพาไปกิน พาไปชิม
นี่เพื่อนๆเราก็จัดลูกชุบมาแล้วนะครับ นี่ครับน่ากินมากเลยนะ ลูกละสามบาทเองนะครับ ราคาไม่แพงเลยนะ ลูกใหญ่ๆเลย
ช่องช่องนี้มา
อืม หอมหวานมันอร่อยเลยครับ ต้องมาลองนะ
พี่จะพา ไปชิมอาหารอร่อย ไม่ว่าร้านจะอยู่ที่ไหน จะพาไปกินของอร่อย ช่องช่องนี้มีเพียงสาระ กับอาหารที่แสนอร่อยโปรดอย่าลืมมา subscribe จะพาไปกินของอร่อย เพียงสาระโปรด subscribe หากถูกใจก็แค่กดแชร์หากเหนื่อยล้ากับบทชีวิต ไปดูคลิปพี่วิชา พาไปชิมรสชาติอาหาร ทุกๆอย่างที่ตามต้องการ ช่องช่องนี้จะให้รอยยิ้ม กับความฟินตอนรับประทานช่องเฮียพี่จะพาไปกิน พาไปชิมอาหารอร่อย ไม่ว่าร้านจะอยู่ที่ไหน จะพาไปกินของอร่อย ช่องช่องนี้มีเพียงสาระ กับอาหารที่แสนอร่อยโปรดอย่าลืมมาสับ
ถามได้เลยนะครับแวะทุกวันนะครับผมแวะทุกวันเลยจ้าแปดสิบบาทอร่อยอร่อยเลยครับผม
มะม่วงหวานๆเลยครับ
แกะสดๆเลยค่ะ แกะสดทุกตัวนะจ๊ะ หอยสุราษฎร์มาใหม่ ๆ เลยค่ะ เนื้อหวานๆเลยจ้า
กับอาหารที่แสนอร่อยโปรดอย่าลืมมา subscribe จะพาไปกินของอร่อย หากเธอเครียดหรือว่าเธอเศร้า หากเธอเหงาก็เข้ามาดู ช่องเฮียพี่จะพาไป
ดูก่อนได้ชิมได้พี่หอยโข่งนาครับลองชิมได้พี่ มีหอยโข่งนาหอยหวานพี่
น่ากินมากเลยนะกลิ่นน้ำหอมเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหอยโข่งนานะครับ ทางร้านเขาใช้หอยจากธรรมชาติจริงๆนะครับเพื่อนๆ น่ากินมากเลยนะ น้ำจิ้มเขากลิ่นหอมเลยนะครับ น่ากินมากเลย อืม น้ำจิ้มเขาแซ่บมากครับเพื่อนๆ เคี้ยวโดนหอยนะครับกรึบๆนี่ครับ อร่อยเหมือนกันนะ
หากมีลายกับบทชีวิตไปดูคลิปพี่วิชา พาไป
ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขนมปังแนบลิ้นของแท้คุณอ้อยสละบุรี มาใหม่ๆหอมอร่อยนุ่มไส้
เค้กหกสิบบาทเลยครับเค้กหกสิบบาทหกสิบได้ก่อนได้นะครับสอบถามได้ก่อนได้นะครับ เอาเลยครับเริ่มชิมก่อนได้เลยนะครับสอบถามได้นะครับ
ชาติทอดใหม่สดทุกวัน เชิญทางนี้ครับ ลูกชิ้นไม้ละสามบาท ทอดกันใหม่ๆ น้ำจิ้มรสเด็ด พี่จ๋าพ่อจ๋าแม่จ๋าแวะเวียนมา
หยิบทานก่อนได้เลยนะคะ แวะเข้ามาชิมก่อนจ้า
เราก็เข้ามาดูช่องเฮียพีจะพาไปกินพาไปชิมอาหารอร่อยอยู่ซอกซอยหรือว่าที่ไหนจะพา
เดินมาเหนื่อยๆนะครับเราก็แวะเติมพลังโค้กวุ้นซะหน่อยนะครับสองขวดนะครับไม่ใส่น้ำแข็งนะวุ้นเต็มแก้วเลยนะเพื่อนๆ
ได้มาบอก
อื้อหือ ชื่นใจ
ไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าร้านจะอยู่ที่ไหน
หายเหนื่อยเลย
ไปกิน
ไปร้านต่อไปกันเลยครับ
ช่องช่องนี้มีเพียงสาระกับอาหารที่แสนอร่อยโปรดอย่าลืมมา subscribe จะพาไปกินของอร่อยสาระโปรด subscribe หากถูกใจก็แค่กดแชร์หากมีไลค์กับบทชีวิตไปดูคลิปพี่วิชา พาไปชิมรสชาติอาหารทุกๆอย่างที่ตามต้องการช่องช่องนี้จะให้รอยยิ้มกับความฟินตอนรับประทา ช่องเฮียพี่จะพาไปกินพาไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าร้านจะอยู่ที่ไหนจะพาไป
ที่นี่นะครับเขาก็มีขนมพ่นควันด้วยนะครับนี่ครับถ้วยสี่สิบบาทนะโหได้เยอะเลยนะ
กับอาหารที่แสนอร่อยโปรดอย่าลืมมา subscribe จะพาไปกินของอร่อย
อืมควันเยอะมาก <laughs> ไปร้านต่อไปกันครับ
ท่านไหนยังไม่ได้สั่งสั่งด้านนี้เลยนะคะ
พี่ครับร้านตั้งอยู่ตรงไหนพี่ที่งานองค์พระปฐมเจดีย์เนี่ย
อ่าถนนต้นสนเลี้ยวขวา แต่ถ้ามาจาก อ่าหน้าพระร่วงก็เลี้ยวขวาเหมือนกันครับ
พี่ขายถึงวันไหนครับ
ขายถึงวันที่ยี่สิบครับผมยี่สิบเดือนเดือนหน้าเนี่ยครับ แวะมาทานได้นะครับ ของเราเป็นมันฝรั่งแท้ๆนะครับ ไม่มีแป้งผสม เป็นมันฝรั่งแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยฮะ ย้ำเลยว่าแท้ๆเลย
ของอร่อยช่องช่องนี้มีเพียงสาระกับอาหารที่แสนอร่อยโปรดอย่าลืมมา subscribe จะพาไปกินของอร่อยจะคิดว่าจะเศร้า
เป็นไฟยาวค่ะท่านไหนยังไม่ได้สั่งสั่งได้เลยนะคะ
ช่องเฮีย
ทอดใหม่ทอดร้อนทุกกล่องเลยค่ะ
พาไปชิมอาหารอร่อย
น่ากินมากเลยครับกลิ่นพิซซ่าหอมเลยนะนี่มีพิซซ่านะครับแล้วก็มี spicy แล้วก็หัวหอมนะครับเดี๋ยวสั่งมาสามรสชาตินะน่ากินมากเลยนะเดี๋ยวเรามาลองกินกันเลยนะ อืม รส spicy นะครับมีความเผ็ดนะเพื่อนๆอร่อยเลยอ่ะ อันกลางก็จะเป็นรสพิซซ่านะ อืม รสพิซซ่ายิ่งอร่อยครับ รสต่อไปก็จะเป็นหัวหอมนะ อืมหัวหอมนี่หอมมันอร่อยเลยอ่ะ อืม กินตอนทอดร้อนๆนะครับกรอบนอกนุ่มในนะครับกลิ่นน้ำหอมอร่อยจริงๆนะ
ทุกอย่างที่ตามต้องการช่องช่องนี้จะให้รอยยิ้มกับความฟินตอนรับประทานช่องเฮียพี่จะพาไปกินพาไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าร้านจะอยู่ที่ไหนจะพาไปกินของอร่อยช่องช่องนี้มีเพียงสาระกับอาหารที่แสนอร่อยโปรดอย่าลืมมา subscribe จะพาไปกินของอร่อย
เนี่ยเพื่อนๆเดินมาก็สะดุดนะครับ น้ำว่านหางจระเข้นะครับไร่พันนิพานะเพื่อนๆน่ากินมากเลยนะพี่ครับเอาหนึ่งแก้วครับ ราคาแก้วละเท่าไหร่พี่ แก้วละสามสิบบาทนะเพื่อนๆน่ากินมากเลยนะ น้ำว่านหางจระเข้นะครับเขาใส่บรรจุภัณฑ์มาน่ากินมากเลยนะ อืม หวานหอมชื่นใจเคี้ยวเนื้อมันหางจระเข้เหมือนวุ้นเลยนะอร่อยเลยอะ อร่อย ไปร้านต่อไปกันเลย
จะพาไปกินของอร่อยหากเธอคิดหรือว่าเธอเศร้าหากเธอเหงาก็เข้ามาดูช่องเฮียพีจะพาไปกินพาไปชิมอาหารอร่อยอยู่ซอกซอยหรือว่าที่ไหนจะพาไปทุกที่ที่บอก ช่องเฮียพี่จะพาไปกินพาไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าร้านที่อยู่ที่ไหนจะพาไปกินของ
อันนี้เราทอดในน้ำมันนะคะ ถ้าตัวใหญ่เราก็จะหั่นให้จะได้ทานง่ายๆ
อ๋อนะ
แต่ถ้าลูกค้าอยากทานเป็นตัวเราก็จัดให้ได้
คือสั่งสามารถสั่งได้นะครับพี่
ค่ะ
สั่งได้ครับ
สั่งได้ค่ะ
มางานองค์พระนะครับ เราก็จะพลาดของอร่อยไม่ได้นั่นก็คือราชาปลาหมึกนะครับ ขอบคุณครับ นี่เพื่อนๆน่ากินมากเลยนะ นี่กลิ่นน้ำหอมเลยนี่ครับของอร่อยนะเพื่อนๆมาเป็นตัวๆเลยนะโอ้ยร้อนๆเลยดูดิควันกำลังขึ้นเลยอ่ะกลิ่นน้ำหอมน่ากินมาก อื้อหือ รสชาติอร่อยมากเพื่อนๆเคี้ยวกรึบๆเลยนะครับน้ำจิ้มเขารสเด็ดจริงๆนะสมกับที่เป็นร้านราชาปลาหมึกนะครับของอร่อยนี่ไม่ควรพลาดนะ
ร้านของเรามีทั้งหมดห้าร้านค่ะ อยู่รอบองค์พระเลยค่ะ ส่วน ตอนนี้ที่ถ่ายอยู่ถนนต้นสนค่ะ ร้านที่หนึ่งค่ะ
อ๋อพี่มีเคล็ดลับอะไรครับทำไมปลาหมึกกับน้ำจิ้มรสเด็ดจริงๆที่อร่อยจริงเลยอ่ะ
ค่ะ เออของเรารับวัตถุดิบมาจากทะเลของเราเองนะคะ เป็นทะเลน้ำตื้นค่ะ ที่ไม่ใส่สารแล้วก็ไม่ดองยาด้วยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
นี่ครับปลอดภัยและอร่อยด้วยและอย่างคือราคาไม่แพงเลยนะครับ
กรอบเด้งอร่อยแน่นอนค่ะ การันตีร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าไม่ดองสารไม่ดองยาค่ะ อย่าลืมแวะมาชิมมาเที่ยวกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
พี่เขาก็สั่งไม่ได้หยุดเลยนะครับลูกค้ามาเรื่อยๆเลยนะอร่อยจริงนะครับต้องมาลองนะ
ช่องเฮีย ไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าร้านจะอยู่ที่ไหนจะพาไปกินของอร่อยช่องช่องนี้มีเพียงสาระกับอาหารที่แสนอร่อยโปรดอย่าลืมมา subscribe จะพาไปกินของอร่อยหากเธอเครียดหรือว่าเธอเศร้าหากเธอเหงาก็เข้ามาดูช่องเฮียพีจะพาไปกินพาไปชิมอาหารอร่อยอยู่ซอกซอยหรือว่าที่ไหนจะพาไปทุกที่ที่บอกช่องช่องนี้มา subscribe หากถูกใจจะได้มาบอกช่องเฮียพีจะพาไปกินพาไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าร้านจะอยู่ที่ไหน จะพาไปกินของอร่อยช่องช่องนี้มีเพียงสาระกับอาหารที่แสนอร่อยโปรดอย่าลืมมา subscribe จะพาไปกินของอร่อยเพียงสาระโปรด subscribe หากถูกใจก็แค่กดแชร์หากเหนื่อยล้ากับบทชีวิต ไปดูคลิปพี่วิชา พาไปชิมรสชาติอาหารทุกๆอย่างที่ตามต้องการช่องช่องนี้จะให้รอยยิ้มกับความฟินตอนรับประทานช่องเฮียพีจะพาไปกินพาไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าร้านจะอยู่ที่ไหนจะพาไปกินของอร่อยช่องช่องนี้มีเพียงสาระกับอาหารที่แสนอร่อยโปรดอย่าลืมมา subscribe จะพาไปกินของอร่อย
อืม อร่อย ลูกชิ้นยักษ์นะครับไม้ห้าสิบบาทนะ ร้านเต่าลุยสวนนะครับ กัดไปนี่โอ้โหเนื้อเด้งอร่อยเลยนะ เต็มปากเต็มคำอร่อยเลยอ่ะ
ใหญ่ยาวจ้ะแม่จ๋าใหญ่ยาวกินแล้วจุกแต่ทั้งใหญ่ทั้งยาวยืดได้หดได้จ้า
โอเคครับมา
ที่รักใหญ่ยาวจ้ากินแล้วจุกค่ะ
มาเที่ยวงานองค์พระก็พลาดไม่ได้นะครับ เจ๊เดือนทะเลเดือดนะครับ ยี่สิบห้าบาทใหญ่ยาวนะครับ
หนูไปทำอะไรลูกต้องแปดอัน
ฝากแม่ค่ะ ตามมาจาก
อ๋อ
TikTok
ขอบพระคุณค่ะลูก ใหญ่ยาวจ้ะแม่จ๋าเจ้าดังใน TikTok ค่ะแม่ทั้งใหญ่ทั้งยาวยืดได้หดได้กินแล้วจุกค่ะ
มางานองค์พระนะครับ
ใหญ่ยาวยืดได้หดได้กินแล้วจุกค่ะ
ก็ไม่ควรพลาดของอร่อยนะครับเจ๊เดือนทะเลเดือดนะเพื่อนๆชิ้นละยี่สิบห้าบาทนะนี่หั่นครึ่งนะ
แม่ค่ะแม่ค่ะเจ้าดังใน TikTok แต่แม่จ๋าใหญ่
ชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับ อืม อร่อยเหมือนเดิมครับอันนี้ขนาดไม่จิ้มนะยังอร่อยเหมือนเดิมเลย กินแล้วร้อนขึ้นจากกระทะนะครับ อร่อยฟินเลยนะ
So หากเธอเหงาก็เข้ามาดูช่องเฮียพีจะพาไปกินพา
ลูกค้าขยับเข้ามาทางหน้าร้านเรานิดนึงนะจ๊ะ หยิบหาเลือกก่อนได้จ้า
พาไปชิมอาหารอร่อย
แวะกันได้เลยจ้า ค่ะแบบไหนดีคะ เป็นชีสสั่งได้เลยค่ะเกี๊ยวซ่าค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะมีลูกชิ้นปลาเกี๊ยวปลาค่ะปลาล้วนเลยค่ะไม่มีแป้ง
ห้าสิบนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ รับเยอะสิจ๊ะ
โหของกินเยอะมากเลยนะครับนี่เราเดินยังไม่ครบรอบเลยนะอย่าลืมติดตามช่องเฮียพีด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งข้างใต้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะสวัสดีครับบ๊ายบาย
ช่องเฮียพี่จะพา